สวัสดีค่ะ โง่กักปัวอีกรอบนะคะ กับปัญหาที่กลีบดอกยับกัน อันนี้เรามาเริ่มทำพับครึ่งกลับหลังเลยค่ะ เพื่อง่ายในการเข้าครึ่งกลีบ แล้วก็ กลับมาพับครึ่งทางนี้นะคะ จับ กรีดให้คมนะคะ แล้วก็จับด้านแดง พับขึ้นไปเว้นจากเส้นกลางไว้นี่ประมาณ1เซนนะคะ แล้วก็จับตรงสันนี่แหละค่ะ พับครึ่งหนึ่ง จาก4ส่วนนั้นพับตรงนี้ แล้วตรงนี้พับย้อนกลับนะคะ ด้านล่างนี่เขามีแนวพับเข้ามาอยู่แล้วนะคะ เราก็จะได้ครั้งละ2ใบก็เร็วขึ้นอีกนิดนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาพับหัวแหลมท้ายแหลมกันเลย ด้าน ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นด้านบนนะคะ จะเป็นด้านที่กลีบแยกอยู่ด้านฝั่ง สีเทานี่นะคะ ด้านนอก พับปลายให้ชนกันนะคะ แต่ตรงปลายก็ แยกออกจากกันนิดนึง เวลาทบจะได้ไม่เบียดกัน นี่นะคะ อันนี้ขวามือเป็นด้านล่าง ซ้ายมือเป็นรอยพับ นี่คือส่วนด้านบนนะคะ ตรงด้านแดงอันนี้เป็นอันล่างนะคะ ด้านใน อันนี้เป็นฝาด้านนอกจะสั้นกว่า ตรงปลายแหลมนี้ให้ชนกันนะคะ แล้วก็ตรง ปลายด้านล่างนี่ให้แยกออกนิดนึง เพราะเวลาพับทบกันเนี่ยเขาจะได้ไม่เบียดกัน แล้วไม่ทบกันทำให้เป็นสันนะคะ วันนี้เราจะมาเน้นเรื่องการแกะค่ะ แกะกลีบซึ่งมีปัญหามาก เพราะว่าบางคนบอกว่าหลายคนถามแล้วถามอีกว่าทำไมไม่ให้ยับ ก็ต้องดูตัวอย่างกันแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูแบบปกติ คือบางคนเนี่ยไม่ใช้ไม้ ไม่ใช้ไม้ก็ต้องใช้นิ้วดัน ถ้านิ้วดันเนี่ยโอกาสที่กระดาษจะยับเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ไม้ แต่ถ้ามันยาวไปก็ใช้เข็มแข็งๆก็ดีกว่านะคะ แล้วเข็มก็จะเล็กเวลาเราพับครึ่งซ้ำรอยเดิมมันจะคม นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง ถ้าเราไม่เอาเข็ม ค้ำไว้เนี่ยค่ะ เวลาเราดึงเนี่ยมันจะทำให้ยู่ยี่ได้นะคะ อันนี้เป็นแบบที่ว่า เราไม่ใช้เข็มค้ำ แล้วก็ค่อยมาจัดตรงปลายอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาทำแบบ ที่ปกติควรจะทำแบบนี้เลยก็คือค่อยๆแกะมาก่อน แล้วกลับไปจัดทรงใหม่ จับไปด้านล่างนะคะ แล้วก็เอานิ้วดันตรงสันให้ดันเข้ามา ตรงนี้จะพองๆนิดนึง นิ้วดันเข้าไปนิดหนึ่งแล้วก็ใช้เข็ม ล็อกกลางไว้คาไว้เลยค่ะแล้วทีเนี้ยเวลาเราดึงอ่ะ เราดึงกลีบอ่ะ ก็จะดึงง่ายขึ้นเพราะเขามีตัวค้ำแล้วมันเสมอเป็นเส้นเดียวกัน นี่นะคะ ตรงกลางเราไม่บีบเยอะนะคะ เราดึงแค่นี้ ค่ะค่อยๆคลี่ดึงหัวเบาๆนะคะถ้าดึงแรงขาด นี่ค่ะจับปลายแล้วก็ดันด้านหน้า นี่ค่ะ อันนี้ถ้าเราพับคมเป็นเส้นตรงเนี่ยมันก็จะง่ายค่ะ มันจะดึงง่าย ยิ่งถ้ากระดาษแข็งก็จะอยู่ทรงเร็ว วิธีที่จะแกะกันแต่ละคนก็บางคนก็แกะไปแล้วก็เข้าดอกเลยแต่บางคนก็แกะแล้วก็ พับครึ่งเอาไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บเข้าไป อันนี้คือดีที่สุดนะคะใช้เข็ม ดันเข้าไปแล้วก็ขาเอาไว้แล้วก็ค่อยๆดึงทุกด้านอันนี้จะง่ายแล้วตึง ตึงทุกกลีบทุกฝั่งทำง่ายที่สุด ก็แนะวิธีนี้นะคะ แต่แล้วแต่ คนชอบ อันนี้นะคะถ้าทับปลายไม่สนิท ก็กลับมารีดอีกทีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวว่าเวลาดึงอ่ะเขาจะ เป็นสองรอย ค่อยๆดันเบาๆนะคะใช้ตรงสันอย่าใช้ปลายแหลม ถ้าอันนี้เขาเข้ารูปทรงแล้วเนี่ยกระดาษแข็งหน่อยก็จะดึงเบาง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ใช้เชือกนี่ก็จะใช้เชือกที่เป็นเชือกการเกษตรนิดนึงนะคะที่เขาเป็นเชือกฟั่นมาแล้วแล้วเราก็มาแกะให้บางนิดนึง เขาก็จะเหนียวค่ะแล้วก็จะเส้นเล็กถ้าเราใช้เส้นเล็กเนี่ยเวลามัดแล้วตรงกลางก็จะไม่โหว่อันนี้ที่จับเนี่ยก็คือ ก็จะมีแรงดิ้นนิดนึงแล้วก็จับตรงที่เราพับไว้ให้เป็นรอยอันนี้เราก็จัดให้เข้ารูปก่อนนะคะแล้วค่อยพันเชือก ด้วยที่เรามีรอยพับไปแล้วเนี่ยค่ะเชือกเขาก็จะลงรอยได้พอดีมันก็จะง่ายขึ้น มัด2ครั้งตายไปเลยนะคะมัดตายไปเลยก็ได้ เชือกจะได้ไม่ต้องตัดยาวมากประมาณ14นิ้วค่ะ แล้วก็จับให้เขา เข้ามาหากัน ตอนนี้กลีบเขายังไม่เบียดกันนะคะแล้วค่อยๆจับจัดเรียงอีกทีหนึ่ง แล้วก็กดตรงกลาง เนี่ยค่ะเพื่อให้ตรงกลางเขาป่องลงออกมาจากที่ว่ามันเป็นสันนิดๆเพื่อให้เขาเบียดกันแล้วกลีบก็จะอยู่ทรง ถ้าไม่มีอะไรไปทับไม่มีอะไรไปเบียดก็จะอยู่ได้นานค่ะแล้วก็ไม่เสียรูปทรงด้วย 1 ดอกเนี่ย ใช้เวลา ประมาณ 10 นาทีเลยนะคะ เพราะว่าเราค่อยๆพับเขา อันนี้คือปีแดงที่ซื้อได้ทั่วไปนะคะ สีแดง แต่ว่าตรงกลางเขาจะเป็นรูก็เลยจะ เอากระดาษแดงติดกาวแล้วมาแปะไว้นิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เห็นรอยเชือก ไม่อยากให้เห็นรอยเชือกค่ะ แต่ถ้าใครตัดดอกไม้แดงที่เคยตัดให้ดูอย่างนั้นก็ ตรงกลางก็จะไม่โหว่ไม่มีรูก็ ไม่ต้องแต้ม เสร็จแล้วก็ทากาวทุกช่องเลยนะคะ ก็จะได้ช่วยยึดดอกให้อยู่ทรง ก็จะทำให้กลีบแข็งขึ้นนะคะ ตรงกลางที่ทากาวก็จะมาปิดตรงนี้พอดี เวลาเราปะเนี่ย ตรงกลางเขาจะนูน เพราะฉะนั้น ตัวดอกไม้แดงของเราเนี่ยก็จะไม่เสมอ ค่อยๆ ต้องค่อยๆเอามือลูบลูบลูบไปนะคะ แล้วก็ดูว่าเขากลีบเขาโอเคไหม ซึ่งหลังจากที่ทำเยอะๆแล้วก็เลย ใช้ที่รองแก้วถักเป็นเหมือนที่รองแก้วค่ะ แล้วก็เอามาวางแล้วก็ค่อยๆดันปลายเขาจะได้พอง แล้วก็ ใช้เป็นความรวดเร็วด้วยค่ะ สะดวกในการทำงาน ค่ะ ก็จะได้ดอกกิมปั๊ว ขนาด 5 แผ่น 10 กลีบแบบนี้นะคะ หวังว่าจะได้เทคนิคในการแกะกลีบไม่ให้ยับนะคะ สวัสดีค่ะ